รับสมัครนักศึกษาครูสมาธิรุ่น 53 วิริยะโชติ สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมอยู่ที่หน้าสถาบันพลังจิตตานุภาพ 18 วัดเขาเต่าหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ข้างหลังผมนี่คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่นำเมล็ดจากพุทธคยาประเทศอินเดียนำมาปลูกไว้ที่ด้านหน้าของอาคารครูสมาธิ สถาบันพลังจิตตานุภาพ 18 วัดเขาเต่าหัวหินนะครับ ก็อยากจะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบว่าณขณะนี้นะครับ ทางสถาบันพลังจิตตานุภาพของเราเนี่ยได้เปิดรับสมัครนักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ 53 ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ จะเปิดเรียนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ระยะเวลาในการเรียนหลักสูตรครูสมาธิเนี่ยใช้เวลาเรียน 6 เดือน ถามว่าทำไมต้องนานขนาดนั้น ก็เป็นวัตถุประสงค์ของพระอาจารย์หลวงพ่อท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม ซึ่งท่านต้องการที่จะให้คนที่มาเรียนเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เรียนแต่ภาคทฤษฎีอย่างเดียว แต่ว่าจะต้องปฏิบัติด้วย ทีนี้การปฏิบัติสมาธิเนี่ยมันต้องอาศัยระยะเวลาในการสะสม หลวงพ่อบอกว่าการทำสมาธิจุดมุ่งหมายคือการสะสมพลังจิต ดังนั้นก็ต้องมีเวลาในการสะสมอย่างน้อย 200 ชั่วโมง ใน 200 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ เราจะได้เข้าใจวิธีการทำสมาธิ ได้สัมผัสกับสมาธิฌานหรือแม้กระทั่งญาณต่างๆ แล้วแต่คนนะครับที่สามารถจะทำได้ แต่ที่แน่นอนก็คือว่าทุกคนเมื่อได้ทำสมาธิตามหลักเกณฑ์นี้แล้วย่อมสัมผัสสมาธิได้โดยตนเอง มาสมัครกันนะครับที่สถาบันพลังจิตตานุภาพ 18 วัดเขาเต่าหัวหิน หรือว่าใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับ 300 กว่าทั่วประเทศไทย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ